ตอนที่หนึ่งร้อยสิบจอคาชี้แนะผู้อาวุโสเฟยนอที่เห็นศิษย์ตนใช้ทักษะดังกล่าวจึงเริ่มกล่าวอธิบายออกมาแม้ชายหนุ่มข้างๆยังคงไม่กล่าวสิ่งใดเพราะทักษะนั้นเป็นตัวมันที่มอบให้ศิษย์ด้วยตนเอง คุณชายจูเย่เวทักษะจันทราเลือนลับเป็นทักษะระดับนภาขั้นต่ำที่ยากจะฝึกฝนเพราะเป็นการโจมตีโดยปกปิดปราณกระบี่ที่ฟันออกทำให้ยากที่จะรับรู้ทิศทางหรือการโจมตีได้เมื่อได้พยักหน้ารับคำกล่าวของผู้อาวุโสเฟยนอพร้อมกล่าวออกมา แม้จะเป็นทักษะที่ดีแต่ยังมีจุดอ่อนอยู่มากเช่นกันเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสต่างมองมายังจูเย่ว่าอย่างสนใจจูเย่เวที่เห็นท่าทางคล้ายรอคอยคำตอบของเหล่าผู้อาวุโสจึงได้กล่าวอธิบายออกมาอย่างเรียบง่าย อย่างแรกการที่ต้องควบคุมปราณอย่างละเอียดอ่อนเพื่อปกปิดร่องรอยการโจมตีทำให้ลดทอนอำนาจพลังทำลายลงอย่างที่สองเนื่องจากการกระทำในข้อแรกทำให้การโจมตีแต่ละครั้งสิ้นเปลืองพลังลมปราณมากเกินความจำเป็นและสุดท้ายทักษะนี้ไม่เหมาะกับการโจมตีซึ่งซึ่งหน้าเพราะสามารถคาดเดาทิศทางได้ง่ายเกินไปซึ่งมันเป็นทักษะที่เหมาะสำหรับการลอบโจมตีมากกว่านำมาใช้ในการประลองเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสต่างพยักหน้าแม้พวกมันจะทราบจุดอ่อนเช่นกันแต่หากเห็นครั้งแรกและเพียงเวลาไม่กี่อึดใจคงยากที่จะตอบได้เช่นชายหนุ่มผู้นี้ แต่ระดับทักษะการใช้กระบี่ของเขาช่างสมนามอัจฉริยะอันดับหนึ่งจริงๆเพราะจูเยเวที่สามารถเห็นการเคลื่อนไหวอย่างละเอียดจึงทราบได้ว่าชิงหลงได้ลงมืออย่างเรียบง่ายที่สุดอีกทั้งยังควบคุมพลังลมปราณให้พอดีกับการโจมตีที่เข้ามาแต่ละครั้งทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังลมปราณมากเกินไปซึ่งหากเป็นคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือใกล้เคียงกันและต้องต่อสู้ยืดเยื้อกับชายผู้นี้ย่อมเป็นเรื่องยากอย่างมากที่จะเอาชนะ เอาละจบเพียงเท่านี้เสียงราบเรียบเช่นเคยดังขึ้นพร้อมพลังลมปราณที่ถูกกดไว้ปะทุออกเพียงพริบตาร่างดังกล่าวคล้ายเงาพร่าเลือนก่อนจางหายซึ่งเป็นความเร็วที่ผู้มีระดับต่ำกว่าหลอมกายาไม่ยากจะสัมผัสทำให้ร่างของเจียววิที่อยู่ห่างออกไปกลับถูกปลายกระบี่จ่อที่ลำคอระหงของนางอย่างมิทันรู้ตัวจะเจ้าทะลวงระดับแล้วในตาเจียววิดูตื่นตระหนกเพราะอยู่ดีอยู่ดีพลังที่นางสัมผัสได้จากร่างของชิงหลงกลับพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วจนนางมิสามารถตอบโต้ซึ่งเมื่อเดือนก่อนบุรุษเบื้องหน้านางมีอยู่เพียงครึ่งก้าวหลอมกายาเท่านั้นทำให้รับรู้ได้ว่าเขาในตอนนี้ได้เข้าสู่ระดับหลอมกายาอย่างแท้จริง ข้าติดอยู่ในครึ่งก้าวหลอมกายาถึงหกเดือนคงไม่น่าแปลกใจนักที่ข้าจะทะลวงผ่านแม้ชิงหลงจะกล่าวออกมาเช่นนั้นแต่ผู้อาวุโสฝ่ายในที่ชมการประลองที่ล้วนอยู่ขั้นหลอมกายาขึ้นไปต่างรู้สึกเจ็บปวดในจิตใจเพราะกว่าที่พวกมันจะทะลวงขั้นดังกล่าวขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาไม่น้อยกว่า ห้าถึงสิบ ปีข้ายอมแพ้จียอววีส่ายศีรษะเล็กน้อยด้วยความรู้สึกหม่นหมองก่อนกล่าวออกมาเพราะบุคคลที่คล้ายเป็นเป้าหมายของนางกลับยิ่งอยู่ห่างออกไปอีกขั้น ฮ่าฮ่าฮ่าดีมากเป็นเสียงเจ้าสำนักและผู้อาวุโสทั้งสามได้กล่าวขึ้นมาด้วยความยินดีเพราะการที่มีตัวตนระดับหลอมกายาเพิ่มขึ้นมาย่อมทำให้สำนักมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น มีเพียงผู้อาวุโสหลิงที่เป็นอาจารย์จึงรู้อยู่ก่อนทำให้ไม่มีท่าทีที่แปลกใจแต่อย่างใดอีกทั้งยังเห็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภูมิใจฉายขึ้นบนใบหน้าส่วนจูเยเวที่ได้ส่งเวทตรวจสอบออกไปก่อนหน้าก็หาได้รู้สึกแปลกใจเช่นกัน แต่ขณะที่ผู้อาวุโสเฟยนอกำลังลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะกล่าวปิดงานประลองศิษย์หลักกลับเป็นเสียงของชิงหลงที่ดังขึ้นมาจากสนามประลองพร้อมป้องมือคำนับ ขออภัยท่านเจ้าสำนักและผู้อาวุโสข้ามีบางอย่างที่อยากจะกล่าวเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสทั้งสามเมื่อได้ยินใบหน้าที่ดูยินดีเมื่อครู่เริ่มรู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาพร้อมทำท่าครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนที่จะนึกได้ถึงบางอย่างจึงได้หันไปมองยังผู้อาวุโสหลิงอย่างพร้อมเพรียงคล้ายต้องการกล่าวถามว่าท่านได้บอกกล่าวเรื่องตำหนักจันทราแก่ศิษย์ท่านหรือยังแต่เมื่อพวกมันเห็นใบหน้าผู้อาวุโสหลิงที่มักนิ่งสงบกลับเป็นบิดเบี้ยวคล้ายต้องการไปไถ่ทุกข์ซะเดี๋ยวนี้มันไม่ต่างอันใดจากคำตอบที่พวกมันมิอยากที่จะได้ยินเป็นเพราะตัวผู้อาวุโสหลิงก็เพิ่งฉุกคิดได้เช่นกันว่าตัวมันนั้นหลงลืมในขณะที่ผู้อาวุโสหลิงกำลังคิดจะกล่าวห้ามปรามศิษย์เพื่อมิให้เอ่ยสิ่งใดที่คล้ายชักนำหายนะสู่สำนักแต่ก็มิทันการเพียงมันจะอ้าปากศิษย์รักของมันกลับได้กล่าวขึ้นมา เสมือนอดทนรอไม่ไหวที่จะเดินตามรอยเท้าของสำนักตะวันฉายและตำหนักค่ายกล ข้าได้ยินถึงความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวของอัจฉริยะที่ได้มาเป็นแขกผู้มีเกียรติจึงต้องการขอคำชี้แนะ หวังว่าท่านคงไม่คิดปฏิเสธพร้อมเบนสายตาไปยังร่างจูเยเว่ด้วยน้ำเสียงท้าทายคล้ายไม่เชื่อในความสามารถโดยหาได้สนใจสายตาของเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสระดับสูงทั้งสี่ หึจะได้รู้กันเสียทีว่าคนผู้นี้มีฝีมือจริงๆหรือเพียงแค่ลมปาก หากอัจฉริยะที่ถูกกล่าวว่าสังหารเจ้าสำนักตะวันฉายต้องถูกสยบโดยศิษย์พี่ชิงหลงคงเป็นเรื่องน่าขบขันไม่น้อย แต่หากเขาไม่กล้ารับคำท้าเล่าเหอะหากมันไม่กล้าจะต่างอันใดกับลูกเต่าเหล่าศิษย์ภายในสำนักต่างสนทนาขึ้นมาอย่างเมามันเหมือนเห็นภาพอัจฉริยะผู้นั้นถูกศิษย์พี่ของตนจัดการ เฮอชิงหลงไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยจริงๆเป็นเสียงของผู้อาวุโสจินหวงที่กล่าวออกมาท่ามกลางเหล่าผู้อาวุโสฝ่ายในเพราะมีมันเพียงผู้เดียวที่ได้ทราบถึงความน่าสะพรึงกลัวของชายหนุ่มผู้นี้ ผู้อาวุโสฝ่ายในทั้งหมดต่างจ้องมองมายังจินหวงถึงพวกมันได้ทราบข่าวแต่ก็ยังไม่มีใครปักใจเชื่อเช่นกัน หรือว่าแม้แต่ชิงหอลองอก็มิสามารถรับมืออัจฉริยะผู้นั้นได้รับมือนั่นหาใช่สิ่งที่ข้ากังวลหากวันนี้เพียงแค่สูญเสียอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักก็ยังนับว่าเป็นโชคดีเพราะอัจฉริยะที่เจ้าสำนักและผู้อาวุโสระดับสูงทั้งหมดยังมิกล้าล่วงเกินจะเป็นไปได้เช่นไรที่ศิษย์ผู้หนึ่งจะรับมือได้ เหล่าผู้อาวุโสฝ่ายในที่ได้ยินคำกล่าวของจินหวงต่างเริ่มรู้สึกตื่นตระหนกในสิ่งที่ได้ยินเพราะการสูญเสียอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักกลับกลายเป็นโชคเมื่อผู้อาวุโสจินหวงเห็นสีหน้าที่ดูประหลาดใจของสหายจึงได้ทอดถอนหายใจแล้วจึงกล่าวออกมา ข้าจะกล่าวแก่พวกท่านตามตรงเพราะสิ่งที่พวกท่านต้องกังวลในตอนนี้คือหวังว่าอัจฉริยะผู้นั้นจะไม่บันดาลโทสะจนลงมือทำลายสำนักของเราระร้ายแรงถึงเพียงนั้นเนื่องจากไม่สามารถสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงล้อเล่นแม้แต่น้อยทำให้สีหน้าเหล่าผู้อาวุโสฝ่ายในเริ่มบิดเบี้ยว เพียงผู้อาวุโสจินหวงพยักหน้าตอบรับเบาๆกลับทำให้เหล่าผู้อาวุโสฝ่ายในแข้งขาสั่นคล้ายมิใช่ขาของพวกมันเองตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเจ้าอยากลองรีไม่ตอนนี้ผู้อาวุโสหลิงที่ได้ยินคำกล่าวของศิษย์สุดรักก็แทบหักห้ามใจตนเองไม่ได้ที่จะส่งศิษย์ของมันไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยมือตนแต่มันต้องแก้ปัญหาเบื้องหน้าก่อนจึงเร่งหันไปทางจูเยเว คุณชายจูเยเวโปรดท่านอย่าถือสาในสิ่งที่ศิษย์ของข้ากล่าวซึ่งสามารถเห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลซึ่งเป็นสีหน้าที่ผู้คนภายในสำนักมิเคยได้เห็นมาก่อนแม้ยามมีภัยร้ายพัดผ่านเข้ามาในอดีต ผู้อาวุโสฝ่ายในที่ได้รับฟังที่จินหวงกล่าวเมื่อครู่แม้ยังรู้สึกคลางแคลงใจอยู่บ้างแต่เมื่อเห็นสีหน้าของผู้อาวุโสหลิงพวกมันจึงมั่นใจเต็มสิบส่วนทันทีท่านอาจารย์แต่ชิงหลงที่เห็นอาจารย์ต้องกล่าวขออภัยแทนตนเองยิ่งทำให้ความโกรธแค้นที่มีต่อจูเยเวกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมจนถึงขั้นเริ่มมีจิตสังหารเล็ดลอดออกมาจากกลาง หุบปากซะผู้อาวุโสหลิงได้ตะโกนห้ามปรามออกไปด้วยความหวังดีเพื่อไม่ให้ศิษย์ตนทำผิดพลาดจนถูกสังหารตายไปอย่างโง่เขลา แต่เสียงตะโกนดังกล่าวกลับทำให้อารมณ์ของชิงหลงเริ่มพลุ่งพล่านยิ่งกว่าเดิมในตาเริ่มแดงก่ำขึ้นมาด้วยความไม่ยินยอมพร้อมพยายามกล่าวขึ้นมาอีกครั้งแม้จะเป็นการฝืนคำสั่งอาจารย์ ท่านอาจารย์ท่านเอาศิษย์เข้าตำหนักจันทราของข้าไปให้มันทั้งที่ท่านก็รับรู้ว่าข้าทุ่มเทความพยายามอย่างหนักเพียงใดเพื่อให้ได้มันมาแล้วจะให้ข้ายอมรับมันง่ายๆมันจะเป็นไปได้เช่นไรกันตัวมันไม่คิดเลยว่าเพียงมันต้องการประมือกับชายหนุ่มเบื้องหน้ากลับเป็นเรื่องที่ยากลำบากถึงเพียงนี้ กลับมีเรื่องเช่นนี้ด้วยมีน่าแปลกใจเลยทำไมศิษย์พี่ชิงหลงที่มักไม่สนใจเรื่องภายนอกถึงต้องการที่จะท้าประลองให้ได้เหล่าศิษย์ที่เพิ่งรับรู้ถึงเหตุผลจึงเริ่มที่จะรู้สึกเห็นใจขึ้นมา ผู้อาวุโสหลิงข้ายินดีรับคำท้าประลองเพราะฉะนั้นท่านอย่าได้กล่าวสิ่งใดออกมาอีกเลยจูเยเว่ที่เข้าใจในสิ่งที่ชิงหลงคิดเพราะหากเป็นตนที่ถูกกระทำคงยากที่จะยอมรับได้เช่นกันซึ่งมีทางแก้เพียงทางเดียวคือทำให้ชายหนุ่มเบื้องหน้ายอมรับในความสามารถของตนเท่านั้น อ่ะเออผู้อาวุโสหลิงต้องการจะกล่าวขอร้องมิให้จูเยเว่สังหารศิษย์ตน แต่ก็รู้สึกยากที่จะกล่าวออกเมื่อจูเยเว่เห็นท่าทีเช่นนั้นก็เข้าใจทันทีจึงทำได้เพียงส่ายศีรษะไปมาด้วยความจนใจก่อนที่จะกล่าว พวกท่านมิต้องกังวลเป็นเพียงการประลองชี้แนะเท่านั้นพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนขณะกล่าว เมื่อได้ยินและเห็นท่าทีที่แสดงออกของจูเยเว่ทำให้ผู้อาวุโสหลิงเริ่มครุ่นคิดในสิ่งที่ผู้อาวุโสจินหวงได้กล่าวไว้ก่อนหน้าว่าอัจฉริยะผู้นี้เป็นผู้ที่น่าคบหาคนหนึ่งอีกทั้งยังเจรจาด้วยง่ายดายหรือพวกเราจะคิดมากกันไปเองแต่ในขณะที่จูเยเว่เริ่มลุกขึ้นมาและเตรียมตัวที่จะก้าวออกไปยังสนามประลองกลับมีร่างหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยความเร่งรีบเมื่อมาถึงเบื้องหน้าเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสมันจึงรีบกล่าวออกมาทันที ระเรียนท่านเจ้าสำนักมีผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าสำนักตะวันฉายคนใหม่ได้บุกรุกเข้ามาข้าไม่สามารถห้ามพวกเขาไว้ได้เป็นเสียงของศิษย์ที่ทำหน้าที่เวรยามเฝ้าประตูสำนักได้กล่าว สีหน้าของผู้อาวุโสภายในสำนักกลับเคร่งขรึมขึ้นมาเพราะไม่คาดว่าสำนักที่ไร้แม้กระทั่งผู้อาวุโสสูงสุดและเพิ่งมีการแต่งตั้งเจ้าสำนักกลับกล้าที่จะบุกรุกเข้ามาก่อนที่จะได้รับอนุญาต ข้าจะออกไปต้อนรับเองเป็นเสียงของผู้อาวุโสเฟยนอที่ได้กล่าวแต่ไม่ทันที่จะกล่าวจบกลับมีเสียงดังขึ้นมาจากทิศทางที่เวรยามวิ่งมาเมื่อครู่ ผู้อาวุโสเฟยนอมีต้องลำบากให้ท่านมาต้อนรับพร้อมกับร่างทั้งสี่ได้เดินเข้ามาซึ่งผู้ที่นำหน้ามานั้นเป็นเจ้าสำนักคงหมิงผู้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ที่ได้คัดเลือกจากเหล่าผู้อาวุโสระดับสูงที่เหลืออยู่ภายในสำนักตะวันฉาย เจ้าสำนักคงหมิงเหตุใดพวกท่านจึงได้มาเยี่ยมเยียนกระทันหันเช่นนี้กันเป็นเจ้าสำนักเจิ้งที่กล่าวถามออกไปโดยมีอ้อมค้อม ไม่มีสิ่งใดมากข้าได้ยินมาว่าอัจฉริยะผู้ที่สังหารอดีตเจ้าสำนักของข้าพำนักอยู่ภายในสำนักของพวกท่านข้าจึงมาเพื่อทวงถามความเป็นธรรมคิ้วของเจ้าสำนักและผู้อาวุโสระดับสูงทั้งสี่ของสำนักจันกระจ่างเริ่มย่นขึ้นมาเพราะข่าวที่พวกมันได้รับก็ได้ส่งต่อไปยังสำนักตะวันฉายแม้จะไม่ได้ส่งข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้นกับตำหนักค่ายกลให้ทราบก็ตามแต่เป็นไปได้อย่างไรที่พวกมันจะไม่ทราบว่าการที่มาร้องขอความเป็นธรรมเช่นนี้มิต่างอันใดจากการยั่วโทสะ พวกท่านจะร้องขอความเป็นธรรมเช่นใดกันกลับเป็นเสียงของจูเยเว่ที่ได้กล่าวแทรกขึ้นมาด้วยท่าทีสนใจเพราะนี่เป็นปัญหาของตนคงมิดีนักที่จะให้คนอื่นรับหน้าแทน เป็นเพียงผู้เยาว์กลับกล้ากล่าวสอดแทรกขึ้นมาข้าเป็นผู้เยาว์ก็จริงแต่ท่านต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมกับข้าคงมิผิดอันใดที่ข้าจะกล่าวถามพร้อมรอยยิ้มที่ผุดขึ้นมุมปากเจ้าสำนักคงหมิงผงะไปชั่วขณะเพราะไม่คิดว่าบุคคลที่พวกมันตามมาหากลับมายืนเสนอหน้าอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกแม้จะรู้สึกเขินอายอยู่ภายในแต่ด้วยใบหน้าที่ด้านหนาของมันจึงหาได้แสดงความรู้สึกออกไปอีกทั้งกล่าวเรียกร้องขึ้นมาทันที ดีข้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตามมาหาข้าต้องการให้เจ้านำแหวนมิติของอดีตเจ้าสำนักตะวันฉายคืนมาไม่เพียงเท่านั้นเจ้ายังต้องชดใช้ทรัพย์สินเทียบเท่าครึ่งหนึ่งของสำนักตะวันฉายที่อยู่ภายในแหวนมิติของผู้อาวุโสเซนอที่ถูกทำลายเป็นน้ำเสียงที่กล่าวออกมาด้วยความมั่นใจซึ่งไร้ความเกรงกลัว เหล่าตัวตนระดับสูงสำนักจันกระจ่างต่างมองหน้ากันเองด้วยสีหน้าโง่งมก่อนที่จะคิดออกมาในทิศทางเดียวกันหรือว่ามันจะกลืนกินโอสถหมดอายุถึงได้กล้ากล่าวอะไรเช่นนี้ออกมาแต่กลับเป็นร่างชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งที่ค่อยๆเดินออกมาเมื่อได้ยินเจ้าสำนักคงหมิงกล่าวจบเพราะไม่อาจฟังวาจาที่พวกมันลบหลู่นายน้อยของตนได้อีกต่อไป ฮือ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 สำนักของพวกเจ้าคงมีผู้อาวุโสและเจ้าสำนักอยู่เป็นจำนวนมากเกินไปสินะถึงได้สามารถส่งมาให้นายน้อยของข้าเชือดเล่นเพื่อคลายความเบื่อหน่ายแต่อย่าได้กังวลเพราะนายน้อยข้าเป็นผู้มีเมตตาย่อมทำให้พวกเจ้าสมความปรารถนาอย่างแน่นอนก่อนที่จะเดินค่อยๆเดินอย่างไม่เร่งรีบไปยังด้านหลังของจูเยเว่เช่นเดิมพร้อมส่งรอยยิ้มเหยียนจากด้านหลังที่คล้ายถามว่าเจ้าอยากลองหรือไม่ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองปะทะศิษย์สเมานักระดับผู้คนในสำนักจันกระจ่างต่างแปรเปลี่ยนสีหน้าเป็นพิลึกพิลั่นเป็นเพราะพวกมันไม่เคยเห็นผู้ใดใช้อำนาจของผู้เป็นนายข่มขู่ศัตรูได้อย่างเป็นธรรมชาติคล้ายตัวมันเป็นผู้ที่ลงมือด้วยตนเองเช่นนี้มาก่อน ยกเว้นผู้อาวุโสโม่ที่ตบหน้าผากของตนด้วยความจนใจ เพราะตัวมันเป็นผู้ที่เข้าใจถึงลักษณะนิสัยของข้ารับใช้ผู้นี้เป็นอย่างดี ร่างที่อยู่เบื้องหน้าจูเยเวต่างสั่นเป็นเจ้าเข้าพร้อมกับใบหน้าที่แดงขึ้นมาด้วยความโมโหเมื่อได้ยินคำกล่าวโดยเฉพาะเจ้าสำนักคงหมิงเพราะเพียงตัวมันขึ้นเป็นเจ้าสำนักได้ไม่นานกลับถูกชายไร้หัวนอนปลายเท้าที่มีระดับพลังเพียงเชื่อมโยงชีพจรข่มขู่อีกทั้งยังอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายจนตัวมันแทบอดใจไม่ไหวที่จะพุ่งเข้าไปกระซอวอกร่างดังกล่าว แต่ไม่ทันที่เจ้าสำนักคงหมิงจะได้กระทำสิ่งใดกลับเป็นจูเยเวที่กล่าวขึ้นมาก่อนอีกทั้งไม่คิดห้ามปรามสิ่งที่ข้ารับใช้กระทำเพราะไม่มีความจำเป็นอันใดที่ต้องเกรงใจต่อศัตรูโฮแล้วหากข้าปฏิเสธพวกท่านจะทำเช่นไรหรือจะให้คนผู้นั้นลงมือสังหารข้าเช่นเดียวกับเจ้าสำนักและผู้อาวุโสของพวกเจ้าพร้อมหันหน้าไปยังผู้ที่อยู่หลังสุดของร่างทั้งสี่ที่เดินเข้ามาซึ่งเป็นร่างของชายหนุ่มที่สวมใส่ชุดสีขาวและดูสะอาดตาที่ตอนนี้ได้แสดงสีหน้าประหลาดใจแต่ก็เพียงชั่วครู่ก่อนท่าทีของมันได้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าช่างสายตาเฉียบแหลมไม่คิดว่าจะสัมผัสถึงตัวตนของข้าได้เพราะตัวมันได้ปกปิดกลิ่นไอทั้งหมดที่แม้แต่เหล่าผู้อาวุโสสำนักจันกระจ่างยังมิมีผู้ใดรู้สึกตัวเพื่อชมดูเรื่องราวอย่างสนุกสนานแต่ชายหนุ่มผู้นี้กลับสามารถ เจ้าสำนักตะวันฉายและผู้ติดตามที่กำลังฉุนเฉียวเมื่อครู่กลับเริ่มย่นหน้าผากเข้าหากันเพราะไม่คิดว่าชายหนุ่มเบื้องหน้าจะสัมผัสได้ถึงตัวตนดังกล่าวได้รวดเร็วถึงเพียงนี้แต่เมื่อนึกถึงสถานะของชายผู้ที่พวกมันนำพามาความมั่นใจก็ได้กลับคืนมาอีกครั้ง ตัวตนระดับสูงของสำนักจันกระจ่างเมื่อได้ยินจูเยเวกล่าวขึ้นมาในคราแรกแม้จะยังรู้สึกสงสัยแต่เมื่อหันไปมองยังบุรุษที่สายตาจูเยเวได้ชี้นำไปจึงได้สังเกตเห็นการแต่งกายและป้ายสำนักแต่มีเพียงเจ้าสำนักเจิ้งที่นึกขึ้นได้และกล่าวออกมาเป็นคนแรก ศิษย์จากสำนักเมคาล่องจูเยเวเพียงหันไปมองหน้าเจ้าสำนักเจิ้งด้วยความสงสัย เจ้าสำนักเจิ้งพยักหน้าเสมือนเข้าใจในสิ่งที่จูเยเวต้องการทราบจึงได้กล่าวอธิบาย คุณชายจูเยเวถึงแม้สำนักจันกระจ่างและสำนักตะวันฉายจะอยู่ไม่ห่างกันมากนักแต่อยู่ภายใต้การปกครองสำนักระดับหนึ่งที่แตกต่างกันซึ่งสำนักเมคาล่องเป็นสำนักระดับหนึ่งที่ดูแลสำนักตะวันฉายอีกทีเพราะตัวมันที่เป็นเจ้าสำนักจึงมีโอกาสพบเจอคนจากสำนักระดับหนึ่งอยู่บ้างทำให้สามารถระบุตัวตนจากชุดประจำสำนักได้ เมื่อเห็นว่ามีคนรับรู้ถึงตัวตนของมันแล้วจึงมิคิดปิดบังอีกต่อไป ถูกต้องข้าเยี่ยจงเป็นศิษย์สายในของสำนักเมคาล่องที่รับภารกิจให้มาจัดการปัญหาของสำนักตะวันฉายและข้าได้ทราบว่าเรื่องทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นจากเจ้าก็ควรเป็นเจ้าที่ต้องชดใช้มิใช่หรือแต่หากเจ้าคิดว่าไม่สามารถชดใช้ในสิ่งที่สูญเสียไปได้ข้าก็พอมีวิธีเหล่าผู้อาวุโสสำนักจันกระจ่างเริ่มรู้สึกโล่งใจขึ้นมาหากเป็นไปได้พวกมันไม่อยากให้มีการปะทะเกิดขึ้นภายในสำนักเพราะทั้งสองต่างเป็นตัวตนที่พวกมันมิอาจล่วงเกิน เพียงเจ้าติดตามข้าไปยังสำนักเมคาล่องแล้วยอมรับโทษกับทางสำนักแต่โดยดีแต่ถ้าไม่ข้าจะใช้กำลังบังคับให้เจ้าต้องยอมรับเจ้าคิดว่าเช่นไรเยี่ยจงไม่อยากที่จะสูญเสียเวลาอันมีค่าในการฝึกฝนไปกับเรื่องราวของสำนักระดับสองที่ไม่มีค่าในสายตามันจึงคิดเร่งจัดการทุกอย่างให้จบลงเพื่อกลับสำนักได้โดยเร็ว เพราะตัวมันที่ได้ยินข้อมูลทุกอย่างจากปากของเหล่าผู้อาวุโสตะวันฉายว่าอัจฉริยะผู้นี้ถึงแม้จะสามารถสังหารอดีตเจ้าสำนักลงได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันและการตายของผู้อาวุโสเซนอก็เป็นราชันที่สังหารส่วนข่าวที่ชายหนุ่มเบื้องหน้าอาจเป็นศิษย์ราชันมันย่อมไม่เชื่อเพราะไม่มีผู้ใดที่เห็นกับตาและหากเป็นเช่นนั้นจึงเหตุใดราชันผู้นั้นจึงไม่คิดนำชายผู้นี้กลับไปฝึกฝนยังสำนัก ใบหน้าของเหล่าผู้อาวุโสสำนักจันกระจ่างกลับแปรเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวเมื่อได้ยินคำกล่าวคล้ายเห็นหายนะของสำนักกวักมือเรียกหาอยู่รำไร ไม่มีหนทางอื่นจูเยเว่เพียงถามยืนยันออกไปด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เมื่อเห็นสีหน้ามั่นใจและมุมปากที่แสยะยิ้มออกมาอย่างท้าทายของเยี่ยจงจูเยเว่จึงกล่าวออกมา ข้าหวังว่าเจ้าคงไม่คิดเสียใจภายหลังเขารู้สึกเอือมระอาไม่น้อยเมื่อคิดว่าผู้คนในโลกใบนี้ช่างยากที่จะพูดคุยด้วยเหตุผลแต่เขาต้องการทดลองอะไรบางอย่างอยู่พอดี จึงมิคิดปฏิเสธความหวังดีของอีกฝ่ายแล้วจึงหันไปกล่าวกับชิงหลง การประลองของข้าและเจ้าคงต้องเลื่อนออกไปสักเล็กน้อยหวังว่าเจ้าไม่ถือสาถึงชิงหลงจะไม่กล่าวตอบรับแต่จากสีหน้าของมันก็สามารถบอกได้ว่าไม่เชื่อแม้แต่น้อยที่จูเยเว่จะมีชีวิตรอดกลับมาเมื่อกล้ากล่าววาจาอวดดีเช่นนั้นกับศิษย์สายในของสำนักระดับหนึ่งที่อาจารย์เคยกล่าวให้ฟังในอดีตว่ามีระดับพลังไม่อ่อนด้อยไปกว่าระดับเจ้าสำนักและบางคนอาจมีพลังที่เหนือกว่า จะเสียใจหรือไม่เจ้าจะได้รู้ในไม่ช้าเพียงได้ยินวาจาระคายหูเมื่อครู่จากจูเยเว่เยี่ยจงไม่อดทนรออีกต่อไประเบิดพลังลมปราณออกมาอย่างรวดเร็วคล้ายต้องการจบเรื่องราวไร้สาระนี้โดยทันที เหล่าผู้อาวุโสและศิษย์ที่อยู่โดยรอบจึงเร่งถอยห่างจากพื้นที่ที่ทั้งสองอยู่เพราะมิต้องการโดนลูกหลงจากการปะทะกันของทั้งสอง ผู้อาวุโสลิงที่สัมผัสได้ถึงพลังปราณของเยี่ยจงจึงได้กล่าวออกมา ศิษย์สายในของสำนักเมคาล่องกลับอยู่ในระดับหลอมกายาขั้นที่แปดมิน่าถึงกล้าที่จะลงมือทั้งที่ทราบดีอยู่แล้วว่าคุณชายจูเยเว่สามารถสังหารตัวตนระดับหลอมกายาขั้นที่เจ็ดลงได้เพราะตัวมันก็มีระดับหลอมกายาขั้นที่แปดเช่นเดียวกัน แต่เพียงจบคำกล่าวทุกคนต่างหันไปมองยังร่างของชายหนุ่มทั้งสองอีกครั้งทันที เพราะเป็นฝ่ายเยี่ยจงที่เริ่มโจมตีก่อนแต่จูเยเว่เพียงยกยิ้มบางขึ้นมาพร้อมมือทั้งสองข้างที่ยังคงไพร่หลังอย่างไร้ความกังวลแต่เบื้องหน้ากลับปรากฏม้วนจารึกเล่มหนึ่งลอยออกมาจากแหวนมิติซึ่งจูเยเว่ทำเพียงใช้อำนาจจิตส่งพลังลมปราณผ่านอากาศเพื่อเปิดใช้งานโดยที่ตัวเขามิต้องขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยแสงสีแดงเริ่มแผ่กระจายออกมารอบบริเวณ เฮ้อก็เพียงผู้ใช้ค่ายกลคิดว่าข้าไม่เคยสู้กับอัจฉริยะด้านนี้มาก่อนหรือยังไงกันในทีแรกมันคิดโจมตีด้วยมือเปล่าแต่มันกลับรู้สึกกังวลใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกจึงเร่งเรียกดาบจากในแหวนมิติออกมาอย่างรวดเร็วพร้อมฟันออกไป แกแรงอเสียงที่ควรเป็นเสียงโลหะเฉือนเนื้อหนังกลับเป็นเสียงกระทบของแข็งบางอย่างสีหน้าประหลาดใจฉายบนใบหน้าเยี่ยจงเพราะตอนนี้มันสัมผัสได้ว่าสิ่งที่มันฟันกลับเป็นกำแพงใสคล้ายกระจกแต่ด้วยไอเย็นที่แผ่ออกมาทำให้เริ่มรับรู้ได้ว่าเป็นก้อนน้ำแข็งใสบริสุทธิ์ที่ได้ขวางมันเอาไว้และเมื่อเริ่มสังเกตอย่างละเอียดกลับพบว่าสิ่งที่มันคาดคิดไว้คราแรกไม่ถูกต้องเพราะกำแพงน้ำแข็งนั้นหาได้ปกป้องร่างศัตรูแต่กลับกักขังตัวมันเอาไว้ภายในแทนเยี่ยจงเห็นดังนั้นจึงเร่งหาหนทางทำลายเพลงดาบจำนวนมากถูกปล่อยออกมาอย่างไม่หยุดแต่กลับไม่สามารถสร้างรอยแตกร้าวให้มันได้ เมื่อเยี่ยจงได้หยุดคิดชั่วครู่จึงคิดว่าทักษะค่ายกลดังกล่าวอาจคล้ายแก้วที่คว่ำครอบร่างตัวมันจึงเร่งโจมตีไปยังพื้นที่มันเหยียบย่ำจนพื้นดินแตกกระจายแต่กลับต้องพบความผิดหวังอีกครั้งเพราะกำแพงน้ำแข็งได้ล้อมรอบตัวมันเอาไว้ราวกับฟองน้ำขนาดยักษ์เจ้าบัดซบปล่อยข้าออกไปหากข้าออกไปได้เจ้าไม่ตายดีแน่เสียงร้องโวยวายของเยี่ยจงดังขึ้นอย่างไม่หยุดแต่เสียงเหล่านั้นกลับไม่สามารถผ่านออกมาภายนอกได้ทำให้ผู้คนโดยรอบต่างเห็นเพียงมันทำท่ากล่าวอะไรบางอย่างภายในมิต่างอันใดจากคนเป็นใบ้ จูเยเวที่ยังคงยืนนิ่งกลับมองไปยังภาพเบื้องหน้าด้วยความสนใจเพราะทักษะคุบเหมันที่จูเยเวใช้หากตัวเขาเป็นผู้ใช้ออกด้วยตัวเองโดยไม่ผ่านม้วนจารึกมันน่าจะกักขังผู้ที่อยู่ในระดับหลอมกายาขั้นที่แปดได้เพียงไม่กี่อึดใจแต่ด้วยอำนาจของมันที่ใช้ผ่านม้วนจารึกมันน่าจะเพียงพอที่จะกักขังตัวตนระดับครึ่งก้าวก่อเกิดแก่นแท้ได้อย่างน้อยหนึ่งจิบชาห้านาทีตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามทดลองนี่คือความสามารถที่แท้จริงของระดับการจารึกยังไงละด้วยจารึกระดับไร้ที่ติมันทำให้ทักษะหรืออาคมดังกล่าวแสดงประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้อีก เจ็ดถึงแปด ส่วนในระดับสวรรค์จะเพิ่มเป็นเท่าตัวส่วนระดับบรรพจารย์ในที่ที่ข้าจากมามันยากที่จะพบเจอข้าจึงไม่มั่นใจนักว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึงระดับใดอีกทั้งในบางครั้งมันอาจทำให้อาคมที่จารึกแสดงอำนาจแปรเปลี่ยนไปจากเดิมช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆจูเยเว่ได้กล่าวตอบรับลี่อินภายในดวงจิตซึ่งสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกตื่นเต้นได้ภายในน้ำเสียง แต่ครู่ต่อมาเขาก็ได้กลับสู่ความสงบเพราะเมื่อนึกถึงความยุ่งยากในการที่ต้องจารึกอีกทั้งหากตัวเขามีระดับที่เพิ่มขึ้นย่อมทำให้มวลจารึกที่มีอยู่ก่อนหน้าแปรเปลี่ยนเป็นไร้ประโยชน์เพราะระดับพลังของอาคมเวทโจมตี จะเทียบเท่ากับตัวเขาที่ได้จารึกในขณะนั้นปะเป็นไปได้อย่างไรกันเสียงได้ดังขึ้นจากผู้อาวุโสทั้งสามจากสำนักตะวันฉายที่ได้มองไปยังภาพเบื้องหน้าด้วยความรู้สึกไม่อยากเชื่อในภาพที่เห็น คุณชายจูเยเว่กลับเป็นผู้ใช้ค่ายกลเป็นผู้อาวุโสหลิงที่ดังขึ้นมาเพราะข่าวที่ส่งมาก่อนหน้าหาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ อ่ะเออต้องขออภัยท่านเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสเพราะข่าวการที่ตำหนักค่ายกลถูกทำลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดข้าจึงคิดว่าการที่นายน้อยจูเยเวได้รับการยอมรับเป็นผู้ใช้ค่ายกลขั้นสูงระดับสามไม่สำคัญเท่าใดนักผู้อาวุโสโม่ที่ยืนอยู่ไม่ห่างมากนักได้กล่าวออกมา ชัดช่างหน้าสะพรึงกลัวจริงๆคิดถูกแล้วที่พวกเราไม่คิดล่วงเกินเป็นเสียงผู้อาวุโสหลิงที่กล่าวเมื่อเห็นร่างศิษย์สำนักเมคาล่องที่มีระดับพลังไม่ต่างจากมันยังถูกจัดการได้เพียงชั่วอึดใจทำให้เหล่าผู้อาวุโสสำนักจันกระจ่างต่างรู้สึกคิดถูกเป็นอย่างมากที่ได้ดูแลอัจฉริยะผู้นี้เป็นอย่างดี แต่เหล่าผู้อาวุโสจากตะวันฉายทั้งสามที่ได้ยินต่างสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมซึ่งมิใช่เป็นเพราะความสามารถด้านค่ายกลของจูเยเวแต่เป็นเรื่องที่ชายหนุ่มผู้นี้ได้ทำลายตำหนักค่ายกล ทำให้เจ้าสำนักคงหมิงเร่งหันไปกล่าวยังเหล่าผู้อาวุโสสำนักจันกระจ่างทันทีข่าวสำคัญเกี่ยวกับตำหนักค่ายกลถูกทำลายทำไมพวกเจ้าไม่แจ้งมาให้พวกข้าทราบมันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดเมื่อสองวันที่แล้วและพวกข้าที่วุ่นวายเกี่ยวกับกิจการภายในสำนักจึงได้หลงลืมถึงแม้ข้าส่งไปจริงๆแต่พวกเจ้าที่อยู่ในระหว่างการเดินทางมายังสำนักข้าย่อมไม่ทราบอยู่ดีมิใช่หรือเป็นผู้อาวุโสหลิงที่กล่าวออกไปอย่างราบเรียบเจ้าสำนักคงหมิงที่ได้ยินกลับรู้สึกไร้คำที่จะโต้แย้งเพราะสองวันก่อนพวกมันได้ออกเดินทางมาแล้วจริงๆ ตอนนี้ร่างอันเหนื่อยล้าของเยี่ยจงที่อยู่ภายในคุกเหมันเริ่มมีสีหน้าซีดเซียวอีกทั้งยังดูเหมือนหนาวสั่นไปทั่วทั้งตัวเพราะภายในนั้นเรียกได้ว่าหนาวเหน็บอย่างที่สุด จูเยเวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าคุกเหมันเริ่มที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างจึงได้เดินไปสัมผัสน้ำแข็งเบื้องหน้าซึ่งตัวเขาคิดส่งพลังเวทของตนเข้าไปโจมตีภายในโดยตรงแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำได้อย่างที่คาดไว้จึงหยุดครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่จะเรียกมวลจารึกขึ้นมาอีกอันพร้อมจ่ายพลังลมปราณลงไปแสงสีแดงแผ่กระจายออกมาอีกครั้งพร้อมหอกทะลวงสังหารนับสิบเล่มที่รายล้อมคุกเหมันเอาไว้ ทำให้ใบหน้าของเยี่ยจงที่อยู่ภายในนั้นแปรเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์ขึ้นมาทันทีถึงแม้จะไม่ได้ยินเสียงของเยี่ยจงแต่ผู้คนโดยรอบสามารถรู้สึกถึงความหวาดกลัวได้ผ่านทางสีหน้าของมันณนั้นเขาคิดจะทำสิ่งใดกันเสียงของเจ้าสำนักคงหมิงดังขึ้นมาอีกครั้งเพราะคิดว่าการต่อสู้ควรจบลงแล้วแต่คำถามของมันก็ได้รับคำตอบอย่างรวดเร็ว หอกทั้งสิบเล่มต่างพุ่งทะลวงเข้าไปภายในคุกเหมันซึ่งกลับไม่ถูกขวางกั้นเช่นก่อนหน้าทำให้ดูเหมือนพวกมันกำลังแย่งชิงที่จะทะลวงร่างของผู้ที่อยู่ภายในเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดได้ดังขึ้นจากภายในคุกเหมันแต่ก็เป็นเช่นเดิมมันไม่สามารถส่งผ่านเสียงร้องอันน่าเวทนามาให้ผู้คนที่อยู่ภายนอกได้ยิน ทำให้เลือดสีแดงได้สาดกระจายย้อมภายในคุกเหมันให้มีต่างอันใดจากคุกโลหิตแต่เมื่อหยดเลือดที่เกาะผนังน้ำแข็งเริ่มไหลลงมากองอยู่เบื้องล่างทำให้เห็นร่างของเยี่ยจงชัดเจนอีกครั้งที่มีสภาพถูกเสียบไปทั่วทั้งตัวแต่ทุกจุดล้วนห่างไกลจุดตาย ทำให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างแสดงสีหน้าที่มีต่างอันใดจากบิดาเพิ่งลาจากเพราะไม่คาดคิดว่าชายหนุ่มที่ดูมีท่าทางอ่อนโยนกลับลงมือได้โหดเหี้ยมถึงเพียงนี้แม้เจ้าสำนักคงหมิงอยากกล่าวห้ามแต่ก็กลัวว่าจะได้เจริญรอยตามคุณชายเยี่ยจงไปจึงทำได้เพียงมองไปยังสิ่งที่เกิดด้วยขากรรไกรล่างที่สั่นระรัว ดูเหมือนว่าหากใช้เวทจากม้วนจารึกจะทำให้มันไม่หักล้างอีกทั้งยังซ้อนทับกันได้คล้ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซึ่งหากทั้งสองเป็นเวทที่จูเย่เหวใช้ออกมาด้วยตนเองหอกทะลวงสังหารย่อมทำลายคุกเหมันก่อนที่จะทะลวงร่างของศัตรูที่อยู่ภายใน ส่วนลี่อินที่เห็นการกระทำของจูเย่เหวก็มิได้แปลกใจเท่าใดนักเพราะหลักการของค่ายกลในโลกใบนี้มันสามารถซ้อนทับกันเพื่อเพิ่มอำนาจของค่ายกล ครับคุณชายจูเย่เหวเสียงของผู้อาวุโสหลิงได้ดังขึ้นมาคล้ายต้องการกล่าวห้ามมิให้จูเย่เหวลงมือถึงชีวิต เพราะมันอาจทำให้สำนักจันกระจ่างเดือดร้อนที่ไม่คิดยื่นมือช่วยเหลือยามที่ศิษย์ของสำนักเมคาล่องถูกสังหาร ผู้อาวุโสมิต้องกังวลข้าไม่ปล่อยให้เขาตายอย่างแน่นอนเพราะเขาเพียงต้องการทดสอบเท่านั้นหาได้ต้องการสังหารแต่อย่างใดพร้อมกับสลายการทำงานของหอกทะลวงสังหารและกระตุ้นมวลจารึกอีกอันขึ้นมาซึ่งบรรจุเวทพฤกษาหวนคืนทำให้ร่างเยี่ยจงกลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว ผู้คนโดยรอบต่างตกตะลึงเมื่อเห็นภาพดังกล่าวเพราะจากสภาพปางตายกลับฟื้นคืนมาอย่างไร้เรื่องราวแต่กลับตกตะลึงยิ่งกว่าเมื่อเห็นภาพต่อจากนี้ เพราะจูเยเวยังคงสงสัยเกี่ยวกับการแสดงพลังของค่ายกลอยู่เล็กน้อยจึงได้ลองกระตุ้นเวทจากม้วนจารึกอีกครั้งและเมื่อสภาพของเยี่ยจงใกล้ตายก็ทำการรักษาเช่นเดิมซึ่งได้กระทำเช่นนี้นับสิบครั้งจนตัวเขารู้สึกเข้าใจในการใช้งานมันมากยิ่งขึ้นทำให้จูเยเวเริ่มที่จะคลี่ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขแต่รอยยิ้มดังกล่าวกลับมิต่างอันใดจากปีศาจร้ายในสายตาผู้คนที่กำลังเฝ้าดูแต่ผู้ที่รู้สึกหวาดกลัวเกินกว่าผู้ใดคงเป็นชิงหลงเพราะเมื่อตัวมันคิดว่าหากเมื่อครู่ศิษย์จากสำนักระดับหนึ่งไม่เข้ามาแทรกแซงร่างที่ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอยู่ภายในค่ายกลนั้นคงมิแคล้วต้องเป็นมันจูเยเวที่คลายอาคมของคุกเหมัดนอกลงทำให้ทุกคนสามารถเห็นผ้าสีขาวที่เยี่ยจงได้สวมใส่เข้ามาในคราแรกแปรแอบหลี่ยนเป็นสีแดงด้วยเลือดจากตัวมันทำให้ร่างที่นอนหมดสติอยู่บนพื้นแม้ไร้ซึ่งบาดแผลแต่เมื่อมองจากบริเวณไกลออกไปก็มิได้ต่างอันใดจากซากศพที่นอนจมกองเลือด เมื่อเห็นว่าทุกอย่างจบลงเจ้าสำนักคงหมิงเร่งเข้ามาประคองร่างของเยี่ยจงพร้อมกับตรวจสอบอาการอย่างละเอียดกลับพบว่าเพียงหมดสติลงไปเท่านั้นซึ่งน่าจะเกิดจากความเจ็บปวดที่ยากจะทานทนทำให้ตัวมันถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเพราะหากบุคคลเบื้องหน้าเป็นอะไรไปความรับผิดชอบส่วนหนึ่งย่อมต้องตกมาที่มัน แต่ไม่ทันที่เจ้าสำนักคงหมิงจะทันได้ครุ่นคิดสิ่งใดเสียงเสียงหนึ่งได้ดังแทรกขึ้นมา ฮือฮือฮือที่พวกเจ้ายังอยู่ไม่รีบจากไปมิใช่ว่าต้องการได้รับความเป็นธรรมเช่นเดียวกับศิษย์ของสำนักเมคาล่องเป็นเสียงของเฟยซิ่วที่กล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มที่สยะอยู่มุมปากอีกทั้งสายตาดูถูกเหยียดหยามที่ทอดมองไปยังร่างที่ไม่ได้สติซึ่งตัวมันอดทนรอจังหวะนี้อยู่นานตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ฟานอูหลงตอนนี้เจ้าสำนักคงหมิงและเหล่าผู้อาวุโสตะวันฉายแม้อยากจะเอ่ยสิ่งใดออกมาตอบโต้แต่เมื่อเห็นร่างที่นอนหลับไหลไม่ได้สติอยู่ในอ้อมแขนจึงได้กล้ำกลืนคำเหล่านั้นลงไปพร้อมเร่งจากไปด้วยความรู้สึกอับอายอย่างที่สุด อะนายน้อยข้าลืมให้พวกมันทิ้งแหวนมิติเอาไว้หรือว่าจะให้ข้าไปเรียกพวกมันมาอีกครั้งดีขอรับใบหน้าของเหล่าเจ้าสำนักและผู้อาวุโสสำนักจันกระจ่างต่างกระตุกไม่หยุดเมื่อได้ยินคำกล่าว จูเยเวเพียงถอดถอนหายใจกับพฤติกรรมของข้ารับใช้เช่นเคย ช่างเถอะหากหนักมือเกินไปเหล่าตัวตนระดับสูงของสำนักเมคาล่องคงออกหน้าด้วยตนเองข้าไม่ต้องการเสียเวลาโดยไม่จำเป็นเพราะตัวเขามีเวลาเดินทางที่จำกัดหากต้องมาเสียเวลากับเรื่องเช่นนี้มากเกินไปอาจทำการเดินทางต้องล่าช้า เมื่อได้ยินบทสนทนาของนายบ่าวเบื้องหน้าที่คล้ายตัวตนระดับสูงของสำนักเมคาล่องมีค่าเพียงทำให้เสียเวลาหาได้ทำให้ทั้งสองต้องรู้สึกวิตกกังวลแต่อย่างใดเจ้าสำนักเจิ้งและเหล่าผู้อาวุโสที่คิดกล่าวเตือนจึงหยุดความคิดดังกล่าวลงทันที แต่ขณะที่จูเยเวกำลังหันไปหาชิงหลงเพื่อถามเรื่องประลองชี้แนะก่อนหน้ากลับเป็นเสียงลี่อินที่กล่าวเตือน มีตัวตนที่แข็งแกร่งได้จับตามองเจ้าเมื่อครู่แต่ไม่ทันที่จูเยเวจะกล่าวถามรายละเอียดจากลี่อินกลับมีเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นจากบนท้องฟ้า เจ้าคงเป็นบุตรของสตรีที่จากไปเมื่อสิบห้าปีก่อนสินะซึ่งจูเยเวไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ใดๆจากน้ำเสียงทำให้ไม่สามารถคาดเดาจุดประสงค์ของผู้มาเยือนแต่สัญชาตญาณเขากลับร้องเตือนถึงอันตรายทุกคนที่อยู่ภายในสำนักจันกระจ่างทั้งหมดเมื่อมองไปตามเสียงที่ดังขึ้นมาจึงได้พบร่างชายวัยกลางคนผู้หนึ่งที่มีสีหน้าสงบได้ลอยตัวอยู่เหนือสำนักจันกระจ่างทำให้ทุกคนที่เห็นต่างทราบได้ทันทีว่าผู้ที่มาย่อมเป็นตัวตนที่มีอาจล่วงเกินเพราะมีเพียงผู้ที่อยู่ระดับหลอมจิตวิญญาณขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เจ้ารีบกล่าวปฏิเสธออกไปซะข้าสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้มาดีอย่างแน่นอนจูเยเวที่คิดเอ่ยออกไปตามที่ลี่อินบอกกลับต้องหยุดลงเพราะเป็นเสียงของบุรุษคนเดิมที่ได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งคล้ายทราบในสิ่งที่จูเยเวคิด ด้วยอายุสิบห้าปีของเจ้าที่เท่ากับยามที่สตรีนางนั้นจากไปอีกทั้งบิดาของเจ้ายังมีนามว่าเฟยหลงซึ่งเป็นนามเดียวกับอดีตศิษย์ผู้หลบหนีของราชันจิวเหวินซานหากเจ้าคิดที่จะกล่าวปฏิเสธตัวข้าคงยากที่จะทำใจยอมรับมันได้พร้อมส่ายศีรษะเล็กน้อย สีหน้าจูเยเวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาเพราะตัวตนเบื้องหน้ากลับทราบถึงที่มาของตนอย่างละเอียด จากสีหน้าของเจ้าที่แสดงออกนั้นหมายความว่าข้ากล่าวได้ถูกต้องสินะเมื่อกล่าวจบใบหน้าที่นิ่งเรียบกลับเริ่มแสยะยิ้มออกมา ฮือฮือฮือฮ่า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 เสียงหัวเราะที่ค่อยๆดังขึ้นอย่างบ้าคลั่งได้ทำให้ท้องฟ้าที่สว่างสดใสเริ่มปั่นป่วนแปรเปลี่ยนกลางวันให้ปกคลุมด้วยความมืดคล้ายเค้าลางของหายนะกำลังมาเยือนจูเยเวที่สงสัยในตัวตนของบุรุษเบื้องหน้าทำให้เขาได้กล่าวถามออกไป ท่านเป็นใครกันแต่เพียงสิ้นคำกล่าวเสียงลี่อินกลับร้องเตือนจูเยเวจากภายในดวงจิตทันทีรีบหนีเร็วตู้มอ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 เพียงการสะบัดมือเพียงครั้งเดียวอย่างไม่ใส่ใจได้ส่งพลังอำนาจทำลายล้างผ่านอากาศด้วยความเร็วที่จูเยเวไม่สามารถตอบสนองได้ทันทำให้ร่างของเขาถูกอัดลงไปกับพื้นดินที่ยืนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้นมา สีหน้าที่ดูบ้าคลั่งเมื่อครู่ได้แปรเปลี่ยนเป็นนิ่งสงบพร้อมกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆข้าเป็นผู้ถามและเจ้ามีหน้าที่เพียงตอบไอกอแอแขกอไม้ยมกไม้ยมกเลือดสีแดงได้สาดกระจายทั่วก้นหลุมพร้อมร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลสาหัสทั่วทั้งตัวจูเยเว่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งจ้องมองไปยังบุรุษที่ลอยอยู่เหนือตน เอาเถอะถึงอย่างไรข้าก็รอเจ้ามาถึงสิบห้าปีหากรอคอยอีกสักนิดคงไม่ช้าเกินไปข้าฟานอูหลงศิษย์ของราชันไร้พ่ายฮานตงเพียงเท่านี้เจ้าก็น่าจะพอเข้าใจเมื่อกล่าวจบรอยยิ้มหน้าขนลุกได้ผุดขึ้นมา ในตาของจูเยเว่เบิกกว้างขึ้นทันทีเมื่อได้ยินในสิ่งที่ฟานอูหลงกล่าวเพราะนั้นหมายความว่าบุคคลผู้นี้เป็นศัตรูของตนอย่างแน่นอนเพราะเป็นมารดาตนที่ได้สังหารอาจารย์ของมันฟ้าฟานอูหลงผู้ปกครองสูงสุดของทวีปฝั่งตะวันออกตอนนี้เสียงเจ้าสำนักเจิ้งได้กล่าวออกมาด้วยความหวาดกลัวรวมทั้งเหล่าผู้อาวุโสระดับสูงและผู้คนที่อยู่ภายในสำนักที่แสดงออกด้วยท่าทีที่ไม่แตกต่าง แม้จะไม่เคยเห็นตัวจริงกับตาแต่นามของผู้ปกครองสูงสุดทวีปที่พวกมันอยู่มีหรือที่เหล่าตัวตนระดับสูงของสำนักจะมิเคยได้ยินผ่านหูอีกทั้งยังได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเป็นศิษย์ของราชันหานตงที่หายสาบสูญทำให้พวกมันมั่นใจอย่างที่สุดว่าต้องเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนเมื่อฟานอูหลงเห็นว่าชายหนุ่มเบื้องหน้าทราบแล้วว่าตนเป็นใครจึงได้กล่าวออกมาอย่างไม่รีบร้อน ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาข้าเฝ้ารอข่าวอัจฉริยะที่สตรีนางนั้นกล่าวว่าจะถือกำเนิดอย่างใจจดใจจ่อแม้ข้ากังวลอยู่บ้างที่บุตรของนางอาจปรากฏตัวที่ส่วนอื่นของทวีปนภาครามแต่ดูเหมือนสวรรค์จะเป็นใจที่ส่งเจ้ามาถือกำเนิดภายใต้พื้นที่ที่ข้าปกครองเพราะตั้งแต่มันได้ทราบข่าวจากราชันกระบี่สังหารหอยงเจี้ยนว่าอาจารย์ได้ตายไปอย่างไร้ความเป็นธรรมจากสตรีผู้หนึ่งที่ตัวตนระดับราชันก็มิอาจรับมือด้วยความแค้นทำให้มันฝึกฝนอย่างหนัก จนเมื่อห้าปีก่อนฟานอูหลงได้ทะลวงเข้าสู่ระดับทลายวิญญาณขั้นสูงสุดซึ่งขาดอีกเพียงครึ่งก้าวเท่านั้นที่จะเข้าสู่ราชันถึงแม้จะไม่เข้าสู่ราชันเต็มตัวแต่เพียงระดับนี้ก็เพียงพอที่จะยืนเหนือผู้ใดในทวีปฝั่งตะวันออกหลังจากนั้นมันจึงได้สั่งการให้สำนักระดับกึ่งสุดยอดทั้งสี่สำนักแจ้งข่าวไปยังมันทันทีเมื่อพบเจออัจฉริยะที่มีความสามารถระดับเทียบสวรรค์เพราะตัวมันที่ยังไม่เป็นราชันที่แท้จริงจึงไม่สามารถสัมผัสได้ถึงกฎของสวรรค์เฉกเช่นเดียวกับเหล่าราชันทั้งสาม และเมื่อสองวันก่อนหลังจากที่ได้มันได้ออกจากการฝึกฝนและได้รับข่าวการปรากฏตัวของอัจฉริยะผู้หนึ่งอีกทั้งราชันทั้งสามที่ปรากฏตัวมันจึงมุ่งตรงไปยังเมืองแสงอรุณเพื่อตรวจสอบเรื่องราวด้วยตนเองทำให้รับรู้ถึงนามของเฟยหลงที่เป็นบิดาของอัจฉริยะผู้นั้นซึ่งมีนามเช่นเดียวกับศิษย์หลบหนีผู้เป็นสามีของสตรีที่สังหารอาจารย์ตน ฟานอูหลงจึงมั่นใจ แปดถึงเก้า ส่วนว่าชายหนุ่มผู้นี้ ย่อมเป็นคนเดียวกับที่มันตามหาจึงได้เดินทางออกจากเมืองแสงอรุณเพื่อมายังสำนักจันทร์กระจ่างทันทีเพราะผู้คนในเมืองต่างเห็นว่าจูเยเว่ได้ออกเดินทางไปพร้อมผู้อาวุโสของสำนัก เมื่อเจ้าทราบแล้วว่าข้าเป็นใครแล้วเจ้าคิดว่าข้าควรทำเช่นไรกับตัวเจ้าดีเมื่อฟานอูหลงกล่าวถามกลับคล้ายเป็นคำตอบเพราะจิตสังหารที่ไหลทะลักออกจากร่างมันอย่างน่าสะพรึงกลัวได้ทำให้ผู้คนที่อยู่ภายในสำนักที่ต่ำกว่าระดับหลอมกายาไม่สามารถทานทนต่างหมดสติล้มลงไปทันทีส่วนผู้ที่อยู่ระดับหลอมกายาขึ้นไปต่างทรุดตัวลงไปกับพื้นอย่างมิอาจฝืนและแหงนมองยังร่างที่อยู่บนท้องฟ้าด้วยใบหน้าซีดเซียวด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านเสมือนทาสรับใช้ที่จ้องมองไปยังเจ้าชีวิตของตน